ครับ เบิ่งดูครับนี่ ผู้ใดอยากให้ดินงามดินดีเนาะครับพี่น้อง หันผู้ใดมีทำเห็ด ฟาร์มเห็ดเนาะครับพี่น้อง เอามาใส่ดินเนาะครับ บำรุงดินให้เพิ่นเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ จังซี่แหละครับเนี่ย สิล้วนซุยแท้ๆ นะครับพี่น้องเอ้ย มันมีสารอาหารหลายแท้ๆ ครับพี่น้องเอ้ย ถ้าปลูกพืชปลูกหยังมันก็เจริญงอกงามนะครับ ในบริเวณเคิ่งนั้นผมใส่แหละครับ ยังอีกเคิ่งหนึ่งเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมเตรียมดินไว้เนาะครับเนาะ เตรียมดินไว้จะปลูกมะเขือเทศเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องตากแดดได้ครับพี่น้อง ตากแดดพร้อมแล้วก็ใส่ปูนขาวหว่านนะครับพี่น้อง ก่อนจะลงทำการเกษตรหรือว่าลงอันมะเขือเทศผมนี่แหละครับ ปู้ ผมเพาะเบี้ยอยู่พุ้นครับพี่น้องเอ้ย เบี้ยเขาก็ได้สองใบครับพี่น้องเอ้ย ตากแดดไว้เพื่อหยัง เพื่อการฆ่าเชื้อเนาะครับพี่น้อง ฆ่าเชื้อให้ เขาเรียกว่า ให้มันฆ่าเชื้อ ให้มันมีประโยชน์และประสิทธิภาพในการปลูกเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งอันมะเขือเทศที่ผมหว่านไว้เนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง ถึงแล้วครับพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศผมก็ได้เพิ่งได้สามใบ สองใบเนาะครับพี่น้อง งามอยู่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าผมเตรียมแปลงไว้ก็ต้องไว้ปลูกมะเขือเทศแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ผมล้อมผ้าสแลนไว้เด้อครับพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ล้อมผ้าสแลนไว้แล้วแดดร้อนเกินไปมันก็บ่ดีนะครับ ผมทำกรงให้เพิ่นเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเอากรง เอาผ้าสแลนออกครับ เพื่อจะได้รับแสงแดดได้ครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้รับแสงแดดแล้วมันจะออกดีนะครับบาดนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง เขียวอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งครับเนี่ย ผมเพาะได้เฮาก็ได้อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยเปิดผ้าสแลนออกครับ ตะกี้ผมคลุมไว้อยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ทางนี้ มันจะแดดให้รับแสงแดดจังซี่เด้อครับ มันจังสิดีเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ แตกก็บ่ทันเบิดก็มีครับ เห็นบ่ครับนี่ เพิ่งได้สองใบเนาะครับพี่น้องเนาะ สองใบ สามใบแหละจังสิให้อาหารทางใบเพิ่นเนาะครับเนาะ คือฮอร์โมนนมสดและฮอร์โมนไข่เนาะครับพี่น้อง เพิ่นได้กินทางใบเพิ่นก็เจริญเติบโตได้ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่ได้ใส่หยังครับพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ให้เพิ่นตากแดดเนาะครับเนาะ รับแสงจากตะวันเนาะครับพี่น้อง คันบ่ได้เฮ็ดจังซี่ล่ะคือทำไปบ่ได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยังเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะ จะลงมะเขือเทศเนาะครับพี่น้อง เบิ่งก็นำกันครับ ขั้นแรกเขาต้องเอาผ้าสแลนหว่านเนาะครับพี่น้องเนาะ หว่านมะเขือเทศนี่แหละ หว่านเมล็ดเพิ่นนี่แหละ เอาผ้าสแลนคลุมเด้อครับพี่น้องเอ้ย เอาแกบโรยซะก่อนเนาะครับเนาะ ฆ่าเชื้อเรียบร้อย ใส่ปูนขาวเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องเอ้ย บ่ใส่ปูนขาวบ่ได้เด้อครับพี่น้อง เชื้อโรคเชื้อรามันหลายเด้อ หว่านมาเรียบร้อยแล้วก็หว่านคลุมด้วยแกบเนาะครับเนาะ แกบแล้วก็เอาผ้าสแลนปิดไว้ครับพี่น้องเอ้ย ปิดไว้ 3 มื้อก็มาเปิดออกครับ เปิดออกเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เอาผ้าสแลนมาคลุมข้างบนครับ บัดนี้คลุมที่ผมเฮ็ดทำกรงวันนี้ครับนี่ คลุมข้างบนเพื่อว่าบ่ให้เพิ่นถืกแสงแดดแฮงครับ ถ้าเพิ่นออกใบเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ต้องเปิดผ้าสแลนออกมื้อนี้ครับ มื้อนี้แหละผมเปิดนะครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปิดออกเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเพื่อว่าอยากให้เพิ่นรับแสงแดดเนาะครับพี่น้อง คันบ่รับแสงแดดเพิ่นสิเน่าเด้ครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ความชื้นบ่ได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ความชื้นไม่ได้เนาะครับเนาะ มันต้องรับแสงแดดด้วย อันนี้ก็บ่ทันออกดีครับ เห็นบ่เมล็ดเพิ่นนะครับพี่น้อง ได้สองใบครับ สองใบ ก็หลายเติบอยู่ครับ อันนี้ผมเอาพันธุ์อันเทพทานนะครับเด้อ พันธุ์เทพทานที่เพิ่นปลูกแล้วก็เพิ่นนิยมกินนะครับพี่น้อง นิยมรับประทานจะเป็นคล้ายๆ ผลมันน่ะสิใหญ่เนาะครับพี่น้อง แล้วก็ตอบโจทย์ในท้องตลาดได้ครับพี่น้อง เวลาเฮาเก็บแล้วมันก็บ่เละง่ายครับ มันนุ่มง่ายอะนะครับ มันไม่ช้ำอะนะครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอผม สวัสดีครับ